แม่นี่เปิดไว้ห้าหมื่นแปดครับ
ห้าหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
ราคาห้อง
ครับ ลูกลูกแม่เปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
จักบาทครับ แม่ลูกหกหมื่นห้า
ครับ
ประกันทกประกันทอนประกันทรงสุด
ครับ ครับ
บ่ได้ประกันแค่อ่าทองเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าหูติดกระทบมานะครับหกหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
ราคาห้องเนาะเออกว้างได้พี่น้องง่วแม่นี่เจ็ดหมื่นบาทราคาห้อง ประกันท้อง
ประกันท้องครับ
ประกันท้องประกันตำหนิ
ครับ ประกันท้อง
ประกันทกประกัน
ประกันทกประกันถอนครับ
อ่าประกันสูงสุด
ครับ
บ่ประกันแค่ตัวผู้หรือตัวแม่แค่นั้นเอง
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับของช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลแห่งงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงงัวทางบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอยู่กับพอสีนะครับเนาะสวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ลมดีแห้ง <laughs> มื้อนี้พอสีเปิดจักโตครับนี่
เปิดสามตัวกับอีกโคมหนึ่งครับ
อ๋อสามตัวก็อีกโคมหนึ่งแล้วครับเนาะ
ครับ
โอ้แดดมากพอดีพี่น้องสามตัวก็อีกโคมหนึ่งแพงบ่ราคา
ตัวนี้หกหมื่นแปดครับ
โอ้กระแสงว่าบ่แพงเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าก่อนสิเบิ่งงัวพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องเอามือป่องไว้ได้พี่น้อง <laughs> เอามือป่องไม้ไว้ <laughs> ล่มตีบุ่มๆเลยนะครับอ่าตัวนี้หกหมื่นแปด
ครับ
หกหมื่นแปดพัน บาทราคาห้อง
ราคาห้องครับ
ราคาห้องนะครับเนาะผสมไว้แล้วบ่พ่อ
บ่ ครับบ่ได้ประกัน บ่ได้ประกันท้องครับเพิ่นเพิ่นว่าห้าเดือนที่เขาหกเดือนแล้วครับ
ผสมยังไว้
ผสมอันนี้โตครับบราห์มันโต
อ๋อบาบ้านคมโต
ครับ มันบ่มีใบครับ
นะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับราคาห้องต่อได้ครับ
ท้ายสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับคลิปหูดำแข้งขาหนาขาดำนะครับโบเต็มขันเลยพี่น้องอ่าหูหอดไซลูกมึงนะ
หูกระทบหน่อยหนึ่ง
อ่ากระทบนะครับเนาะ
ครับ
ได้กระทบมานิดนึงหนาขาดำคอขาดำแข้งขาใหญ่
ครับ
นมมีติงบ่พ่อ
บ่มีครับ
บ่มีติงเนาะครับเนาะ
ครับ
นมไม่มีติ่งพี่น้องฉีดงามครับอ่าสัญลักษณ์เพิ่นคือมี
ปานหน่อยหนึ่ง
มีปานนะครับเนาะ
ครับ
อ่าแบบนี้ดีเสียไซกะหูบ่งัวเจ้าของ
<laughs>
<laughs> นะครับคอขาถือว่ากระชับพี่น้องแข้งขาถือว่าใหญ่ครับ หกหมื่นแปดพัน บาทราคาห้อง
ครับ
ฉีดงามนะครับเนาะพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นเลยครับอีกคืบหนึ่งโคนหางกลมเครื่องดำลูกจักโตแล้วเนี่ย
แม่สาวครับ
แม่สาว
ครับครับ
โอ้พี่น้องสวยสวยสวยแม่นี่เชิดงาม
ครับ
เชิดงามดีครับพี่น้องตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาขวัญอยู่ มองนั่งทับเนาะครับเนาะ
ครับขวัญอยู่หม้องนั่งทับครับ
มองนั่งทับ ถ้าบ่ถ้าบ่ท้องหาเดือนนี่ก็จริงว่ากินเก่งเติบเนาะ
ครับ
อ้วนตุ๊บเลยพี่น้องมึงปึ้ง
งัวมันก็กินเก่งแหน่จักหน่อยอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นผู้เจ้าของเพิ่นเพิ่นว่าท้องห้าเดือนที่เขาใกล้สิเข้าหกเดือนแล้วล่ะครับ
อ๋อ อ่าเจ้าของเก่าเพิ่นมาแนวนั้น
ครับเพิ่นว่าแนวนี้ผมก็ว่าตามเพิ่นบ่ได้ประกันประ
เออเป็นสีเม็ดข้าวเปลือกข้าวเจ้านะครับเนาะ
ครับ
ข้าวเปลือกข้าวเจ้าหน้าสวยพี่น้องหน้าสวยโอ้สวยลูกสวยสวยสวย
ครับ ครับประกันแต่แข้งขาทกถอน
นะครับ อ่า ประกันทกประกันถอนประกันทรงสุด
ครับ ครับ
บ่ได้ประกันแค่อ่าท้องเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าหูติดกระทบมานะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
ราคาห้องเนาะเออกว้างได้พี่น้องง่วแม่นี่ถือว่าใส่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ใส่ได้โอ้อ้วนนี่ท้องนี่อ่างปังเลย
ครับ
<laughs> กินนี่
เฮ็ดแม่เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้แล้วครับ
แม่บอกแม่พันธุ์ได้หลังเปเลเฟสเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
หลังใหญ่ครับพี่น้องเมืองที่ละงัวแม่นี่ใส่ได้เลยนะครับสำหรับแม่นี่ หกหมื่นแปดพัน บาทราคาห้อง
ครับ
เบาๆนะครับอ่าไปเบิ่งแม่ที่สองครับบาทนี่แม่ที่สองโอ้ เจ๊บาทครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ เพราะว่าประกันท้องครับ
เจ็ดหมื่น ประกันทอง
ครับ
ประกันก็พอได้
นี่ครับ
ประกันก็พอนี่
ครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับมีใบ
ครับ
นะครับแล้วก็มีหลอด โอ้ หลอด อิหยังนี่ บ่าวจูนเมืองบ่เห็นพี่น้องอ๋อศูนย์ เก้า หกนะครับเนาะอ่ากำหนดคลอดมกรานี่ แม่นบ่ครับ
ครับ
กำหนดคลอด แม่นบ่ฮึ
ครับ
เพิ่นน่าสิเขียนว่านั่น
ตาม ครับตามใบตามมันนี่เพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นว่ามัน
อ่าผสมเมษาเนาะ
ครับ
กำหนดคลอดมกรานี่ประกันท้องลูกได้ครับนี่ลูกสองบ่
ครับ ลูกสองในท้องนี่ครับ
ลูกสองในท้องครับพี่น้องประกันท้องพอ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเจ็ดหมื่น
ครับ เปิดไปเจ็ดหมื่นครับต่อได้ครับ
เจ็ดหมื่นบาทแดงองค์ตรงแดงจนกำพี่น้องโบเต็มขันขึ้นกัน
ครับ
ฉีดงามนม นมบ่มีติงเนาะพอเนาะ
นมบ่มีติ่งครับ
บ่มีติงแข้งขาถือว่าไง
ครับ ครับ
กระชับครับพี่น้องขวัญอยู่มองนางทับตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหน้านะครับพ่วงหางงามโอ้เหลี่ยมยุบๆเลยงัวแม่นี่
ครับ
ท่ายใหญ่
ครับ
ท่ายใหญ่เครื่องงามครับ
เพราะว่าม่านลูก
โค่นหางใหญ่
เพราะว่าม่านลูกติงเหรอครับ
ลูกติงแล้ว
ครับครับ
อ๋อลูกติง
ครับ
เมษากับเดือนสี่เนาะ
ครับ
อันนี้เดือนสิบเอ็ดกับเจ็ดเดือน
ครับ
ประมาณเจ็ดเดือนครับพี่น้องโอ้เอกลักษณ์อีกแล้วมีปาน
ครับมีปานน้อยหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับ
นะครับ มีปานน้อยหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
โอ้รุ่นเด้อพี่น้อง <laughs> ได้ลูกไปรุ่นรุ่นเอานะครับบางโตกะแดงแดงแดงจนกำแน่นอน
ครับ
สีนี่แดงจนกำแน่นอนเพราะว่าแม่เพิ่นเข้มเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นสีเข้มนะ
แม่เพิ่นสีเข้มนะครับเนาะกะ โอ้น่าสีทรงงามอยู่หรอกพี่น้องหูนี่บามันแล้วเนาะ
ครับ ครับ หูบามัน
แม่เพิ่นเนี่ยเป็นบามันลูกกระทบอยู่แล้ว
ครับ
เป็นบามันลูกผสมนะครับบ่แม่นลูกกระทบพี่น้องบามันลูกผสมอยู่แล้วสำหรับสำหรับแม่เพิ่นนะครับ โบเต็มขัน
ครับ
อ่าโบดโบดเลยเลยพี่น้อง <laughs> ตะโหนกงามครับตะโหนกอ่าถือว่างามนะครับเนาะตะโหนกตัดงามเลยแม่นี่
ครับ
เจ็ดหมื่น บาท
ครับ
ราคาห้องนะครับถ่ายไงถ่ายงามนะครับอ่าตอนนี้สีงัวเปลี่ยนปั๊บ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 เลยพี่น้องเพราะว่าแดด ขี้ฟ้าหลาย <laughs> เดี๋ยวแดดมีเดี๋ยวแดดบ่มีนะครับสีง่วงกับสีเปลี่ยนไปตามนี่แดดออกแล้วบานนี้นะครับสีง่วงกับสีแดงขึ้นก็เก่า
ครับ
เจ็ดหมื่น บาทราคาห้อง ประกันท้อง
ประกันท้องครับ
ประกันท้องประกันตำหนิ
ครับ ประกันท้อง
ประกันทกประกัน
ประกันทกประกันถอนครับ
อ่าประกันสวงซุก
ครับ
บ่ประกันแค่ตัวผู้หรือตัวแม่แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับอ่าผสมซี
หลังจาก
วายศูนย์ เก้า หกไว้
หลังจากขายไปสองเดือนประกันครับ
อ่าประกัน
ครับ
ก็หมายถึงว่าเอางัวไปแล้ว
ได้สองเดือน
ได้สองเดือนอยู่ในระยะประกัน
ครับ ครับ
เอิ่นว่าระยะประกันครับพี่น้องอ่า
ครับ เพราะว่าลูกมันติงแล้วนะ
อ่าลูกมันติงแล้วประกันทองแล้ว
ครับ
นะครับเนาะอ้าวหลังจากนั้นหมดหมดระยะประกัน
ครับ
โอ้ว่าเป็นรถยนต์
<laughs>
<laughs> อ่าแม่ที่สามครับบานนี้อ่าแม่นี่อู้แดงงามนะครับจักบาทครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้ห้าหมื่นแปดครับ
ห้าหมื่นแปดพันบาท
ครับ
ราคาห้อง
ครับ
เพิ่นผสมแล้วบ่ครับเนี่ย
สมสมแล้วครับนี่ปีศาจแดงครับ
ผสมพอปีศาจแดงไว้นะครับมีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่ามีใบมีหลอดปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ผสมไว้ตั้งแต่อ่ากันยาที่ผ่านมา
ครับ
สามเดือนสิเข้าแล้ว
ครับ ครับ
อีก สามสี่มือเศร้าเบิ่งหรอบ่พ่อ
ยังอยู่ครับ
ท่านนี่เศร้านะครับเนาะ
บ่ทันได้เซาครับจังว่าประกันบ่ได้ครับ
ท่านนี่เศร้า อ๋อท่านเลยท่านในประกัน
ครับ
ท่านในประกัน
ประ ประกันแต่ขาแต่ขาแข้งถกถอน
อ๋อทกถอนนะครับเนาะ
ครับ
โตยาวอาดลาเลยพี่น้องปานรถไฟเลยครับโค่นหางจับสูงเป็นบราห์มันลูกผสมขึ้นกัน
ครับ
คลิปหูดำโบดโบดเต็มขันขึ้นกัน
ครับ
ฉีดงามนมบ่มีติ่งนะพ่อเนาะ
บ่มีครับมี
บ่มี
เครื่องแดงแหน่น้อยหนึ่งปลายมันครับแต่
อ่าปลายแดง
ครับ แต่ว่าดำอยู่แต่ว่าเป็นปลายแดงแหน่น้อยหนึ่ง
เครื่อง อ่าเครื่องเครื่องดำปลายแดงพี่น้องบ่เป็นพาได้ครับเครื่องดำปลายแดงนะครับโค่นหางใหญ่
ครับ <laughs>
โค้งหางกับโค่นหางบามันเลยแหละพี่น้องโค่นหางจับสูงเลยครับหกหมื่นแปด
ครับ
หกหมื่นแปดพันบาทราคาห้องโอ้
โอ้บ่แม่นครับห้าหมื่นแปดครับนี่
ห้าหมื่นแปด
ครับครับครับ
ห้าหมื่นแปดพันบาทราคาห้อง
<laughs> หลงเมียพุ่น
<laughs> หลวงแม่พูดห้าหมื่นแปด
ครับ ครับ
ห้าหมื่นแปดพันบาทราคาห้องนะครับเนาะสำหรับสาวนี่
ครับ
อ่าผสมพออ่า พี แซด หนึ่งสามศูนย์นะครับสามเดือนสิเต็มแล้วนะครับฉีดงามฉีดกระชับกระชับพี่น้องข้อสร้างข้อสร้างถือว่างามเพิ่นกะบามันเหรอเนาะ
ครับ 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 ครับ
เป็นบามันครับพี่น้องข้อสร้างงามครับอ่า เรื่องบักพร้าว ถือว่างามคือกันนะครับเนื้อกว้างแข้งขาถือว่าสมส่วนครับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็เล็บงามเนาะพอเนาะ
เรียบงามครับ
เล็บงามนะครับขนาดว่าห้าในเฮ็ดด้วยนี่ แม่นบ่
ครับเป็นงัวบ้านๆเลยครับ
ง่วงบ้านๆน่าสิได้ย่างน้ำทางลาดยางดูอยู่
ครับ ครับ
เล็บเพิ่นเลยงามนะครับสำหรับสาวนี่นะครับโอ้สุดยอดสุดยอดแดดก็ออกเนี่ยออกบ่บ่ออกเนี่ยพี่น้อง
ครับ
<laughs> สีง่วงก็เปลี่ยนอ่าแม่นี่นี่เม็ดบักขามเนาะ
ครับ
เม็ดบักขามพี่น้องเม็ดบักขามขัวเลยแหละ
ครับ
แดงจนเข้ม แดงจนกำหูนี่บามันเลยเด้พี่น้องอ่าบามันเลือดสูงหูสีสไตล์นี่แหละพี่น้อง เบิ่งนะครับอ่าแบบว่าจุนสิผ้าเบิ่งนะเพิ่นสิยืดมาข้างหน้านิดนึงนะพ่อเนาะ
ครับ
ย่ามฟังเพิ่นสิไปแวะมาทางหน้าโลดนั่นฮุบเขามาหากันนะครับนี่นี่นี่คือสไตล์บามันนะครับนี่พี่น้องนี่หูบามันเลยเบิ่งที่ล่ะ
ครับ
<laughs>
มัน
เออเว้าคือจะเฮ็ดใจเลย
<laughs>
<laughs> สุดยอด
ครับ
นี่คือแม่ที่สาม ห้าหมื่นแปดพันบาท
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะอ่าแม่ที่สี่บาทแม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับ
โอ้ยสัมพ่อเพิ่นมายืนข้างแม่โอ้ลูกเพิ่นคือเลี่ยมโตจัดดีแท้
ครับลูกลูกแม่เปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
จักบาทครับ แม่ลูกหกหมื่นห้า
ครับ
ลูกพ่อไหน
ลูกมันเพิ่นสมอันนี้บามันอันนี้บ้านครับ
อ๋อบ้านบ้านบ้านไว้แล้วแม่เพิ่นในบ้านนี่
สมโตครับแต่ แต่ว่าแม่เพิ่นสมตัวนี้
อ๋อแม่เพิ่นผสมไปแล้ว
ครับ
ผสมพอ อ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับโอ้สองหลอดเลยพี่น้อง
ครับ ครับ
ผสมไปตั้งแต่ อ่ามื้อใดนี่ เดือนสิบ
ครับ
หนึ่งเดือนเต็ม
ครับ
นะครับเดือนเดือนเต็มท่านในเศร้านะครับเพราะว่าเศร้าท่านในได้พี่น้อง
ครับ
เอ่ออีกจักน้อยผู้ใดจังสีเศร้าได้เนาะครับเนาะ
ครับเพราะมันเป็นงัวลูกแรกนะ
อ่างวลูกแรกลูกสาวบามันจักเดือนลูกเพิ่น
ครับ ลูกเพิ่นเนาะก็ได้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับ
ครับ
ไปแล้วพี่น้องแข็งแรงแข็งแรงไปแล้ว <laughs> อ่าแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผมยังพ่อปล่อยเพิ่นไปโหลด ปล่อยเพิ่นไปโหลดครับเดี๋ยวจะยางน้ำก้นเพิ่นไป
<laughs> อ้อบ่อยากอยู่นำแม่
อ่าเป็นสีกาบไรนะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบส่วนสูงพี่น้องเป็นสีขาบไรสีนอนนี่เบิ่งส่งทานนี่
ครับ เพิ่นเพิ่นบ่เคยพ้อกล้องครับ <laughs> ครับ
แม่นบ่ โอ้บ่เคยพ่อกล้องนะครับอ่าพ่วงหางยาวนมมีติ่งบ่
บ่บ่มีครับ
บ่มีเนาะครับเนาะ
ครับ
นมไม่มีติ่งเครื่องแดง
ครับ
เครื่องแดงผ้าดำ
เครื่องแดงผ้าดำลูกก็แดงผ้าดำคือกันครับ
ลูกแดงกับลูกกระแดงผ้าดำแต่ว่า
ครับ เป็นเครื่องเครื่อง
แต่ว่าลูกแดงจึงครึ่งเลย
ครับ
ลำโตลูกเพิ่นนะครับหกหมื่นบอกฮะ
ครับ หกหมื่นห้าครับ เปิดไว้ครับ
หกหมื่นห้าราคาห้อง
ครับต่อได้ครับ
นะครับเนาะ ต่อได้พร้อม
ครับ
หกหมื่นห้าพันบาทราคาห้องครับพี่น้องลูกใดที่พอลูกแรกอยู่บ่
ลูกแรกครับ
ตอนนี้ตัวที่สองผสมซีไว้ไว้
ครับ
ผสมซีไว้หกหมื่นบาทหกหมื่นห้าพันบาทคือราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
เอามาที่นี่ถ้ามีราคาห้องแบบนี้ทั้งสี่สาวสี่แม่แล้วนี่ให้พี่น้องโทรมาเบอร์ได้บาทนี่
เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรก่อน <laughs> ผมก็จำบ่ได้
<laughs> โอ้ยจำเบอร์โทรมาได้
ครับ
นะครับ สีกาบไรพี่น้องงัวแม่นี่นะครับโบดคือกันนะครับเนาะ
ครับ
คลิปหูดำนิดนึงครับหลังหูดำพี่น้องเครื่องแดงผ้าดำนะครับฉีดง่ามคอขาถือว่าใส่ได้แข้งขาสมส่วนนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับแม่นี่ หกหมื่นห้าพันบาทได้แยกบ่ลูกเพิ่นแยกบ่คิดว่า
บ่ได้แยกครับไปนำกันเลยครับ
ไปนำกันเลยเนาะ
ครับ เพราะว่ามันลูกน้อย
เบอร์ยังเบอร์ยังพ่อ
เบอร์ศูนย์เก้าสองสองครับ เก้าสองห้า เก้าศูนย์สามครับ
ครับ
แม่แหม่มพ่อสีครับ
แม่แหม่มพ่อสีนะครับเนาะอ่าพี่น้องท่านใดสนใจซีแม่โทรมาได้เลย
ครับ ครับ
นะครับแม่นี่แม่ลูกเดี๋ยวเบาจุนสิผ้ายาไปเบิงลูกโอ้ยเหรียญกับหมาหน่อยอยู่คุณ
<laughs>
<laughs> แม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อยร้อยสี่สิบเด้เนาะ
ครับร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ
ร้อยสี่สิบลูกแรกลูกแรกประมาณห้าเดือน
ครับ
ตอนนี้ลูกที่สองนะครับผสมพอซีไว้ไว้ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับหกหมื่นห้าพันบาทราคาห้อง
ครับ ครับ
อ่าแม่นี่บามันลูกผสมตัวนี้ยาวๆตัวนี้ครับอ่าผสมยังเหรอ
ตัวนี้ผสมพริกแดงอ่อนพริกปีศาจแดงครับ
ผสมพี แซด หนึ่งสามศูนย์ ปีศาจแดงท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะพอเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าอ่าห้าหมื่นแปดบ่เหรอ
ห้าหมื่นแปดพันบาทครับต่อได้ครับ
ห้าหมื่นแปดพันบาทสามเดือนท่านในเศร้าพี่น้อง
ครับ
อ่าพี่น้องสนใจจังมาอ่าจังมาว่ากันเอา
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
เป็นตะลุ่นอยู่พี่น้องว่าห้าหมื่นแปด บ่ท่องกับบ่ท่องกับคุ้ม <laughs> ถ้าท้องก็โบนัสหาเดือนเลย
ครับ
ซัมโบนัสหาเดือนเลยโอ้โคนหางดีพี่น้องโคนหางจับสูงนะครับเหลี่ยมโตยาวอาดหลาดเลยผู้ใดมักบราห์มันลูกผสมแม่บอกแม่พันธุ์อนาคตดีๆนะครับเนาะ
ครับ
นาสิช่วงลูกงามอยู่พี่น้องแดงจนกำนะครับแม่นี่อ่าส่วนแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อยอ่าร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะพ่อเนาะเป็นประมาณ
ครับร้อยสี่สิบห้าได้อยู่ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ลูกสอง
ครับลูกสอง
ลูกสองกับ
ลูกท้องสองในท้องนี่แหละครับ
ลูกสองในท้อง
ครับ
ผสมกับพออ่าซีไว
ครับสมที่ว่า
ประกันทอง
ประกันท้องครับ
ประกันทองเจ็ดเดือน
ครับ
เจ็ดเดือนเท่าไหร่ฮะหกหมื่นแปด
เจ็ดเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่น
ครับ
มันบ่มีหกหมื่นแปดพี่น้อง <laughs> เจ็ดหมื่น
<laughs>
นะครับเจ็ดหมื่นบาทราคาห้องนะครับเนาะโบเต็มขันคือกันครับพี่น้องนี่ลูกสาวลูกสาวแม่บางหันเลี่ยมโตดีนะครับย่าวอาดลาดเลยโอ้ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องบราห์มันลูกผสมบ่บ่แยกนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ บ่ครับไปนำกันเลยครับ
บ่แยกนะครับ
เพราะว่าลูกมันบ่ทันได้ใหญ่ครับ
แล้วก็ อ่าท่านในแยกนม
ครับ
แล้วก็แม่นี่หกหมื่นแปดบ่ฮะ
หมอแม่นี่หกอันนี้หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดแม่เดียว
ครับ
นะแม่เดียวหกหมื่นแปดท้ายสูงร้อยสี่สิบไปปลาย
ครับ
สี่สิบไปปลายผสมใบเพิ่นว่าหาเดือนแล้วนะครับแต่ว่า
ครับผสมโตครับ
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เศร้านะพ่อเนาะ
บ่ได้เศร้าครับประกันแต่แข้งแต่ขาครับ
บ่ได้เศร้า อ่าประกันแข้งประกันขาแค่บอกประกันทองพี่น้อง
ครับ
อย่าเข้ากล้อง
<laughs>
<laughs> วันนี้นะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
นี่คือทั้งหมดสี่ชุดที่พอพอสีนะครับพอสีแม่แม่มเปิดให้พี่ให้น้องเบิ้งมือนี้ครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณอ่าพอสีเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆน้ำมือนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากก็ติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ